สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ ดาว ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ต้อง Happy Birthday ล่วงหน้าชาวราศีมีนนะคะ เพราะว่าลัคนาอาจจะไม่ได้เกิดในเดือนมีนาก็ได้ หรืออาจจะเกิดก็ได้ เอาเป็นว่าแอด Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดเดือนมีนานะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างผ่านพ้นปัญหา เจริญก้าวหน้า ได้รับสิ่งที่คาดหวัง แล้วก็มีทิศทางของชีวิตที่ดีขึ้น เรื่อยๆนะคะ ประสบความสำเร็จสูงๆ รวยๆ เฮงๆนะคะ เริ่มต้นการทำนายของราศีมีนในเดือนมีนาคมเนี่ย ต้องเรียกว่าเราเริ่มกันในวันที่ สิบสี่ เลยนะคะ ก่อนวันที่ สิบสี่ ดาวจะเป็นยังไงแอด ฟังช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ได้เลย เหมือนกันนะคะ ยกเว้นที่ดาวพระจันทร์หรือว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณมันเดินเร็วเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็สองวันครึ่ง สองวันครึ่งนะคะ ไม่ค่อยมีผลอะไร มันต้องไปเทียบกับดาวพื้นดวงเกิดของคุณ แล้วก็บริบทของดาวทั้งหมด แอดว่ามันก็จะประมาณนั้นนะคะ ครึ่งเดือนแรกก็คือจะประมาณนั้นอยู่ในกุมภาพันธ์ช่วงท้าย ทีนี้สำหรับชาวมีนเนี่ย พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีนเลย เขาเรียกว่ากลุ่มลัคนา ช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีมีนโดดเด่นไปด้วยเรื่องของปัญหา เป็นอุจจาวิราชด้วยนะ มีพลังด้วยนะ แต่ว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ย นะคะ เขาเป็นเจ้าเรือนอริ การเป็นเจ้าเรือนอริมาทับลัคนาแสดงว่าระยะเวลานี้คุณกำลังสู้ไม่ถอย อยู่กับปัญหา นะคะ และบางครั้งช่วงจังหวะเนี้ย คุณมีเรื่องกับคนที่ใหญ่กว่าคุณ เด่นกว่าคุณ ดังกว่าคุณ เป็นศัตรูคู่แข่งที่มีลักษณะของการใช้อำนาจบารมีข่มคุณ นะคะ แล้วด้วยช่วงนี้เนี่ย ดาวพฤหัสประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอยู่ในเรือนสหัชชะหรือพร้อมปะทะในเรื่องของคดีความ แต่ไม่ได้มีลักษณะของการพักถอยหลังนะ กำลังมีลักษณะของการเริ่มสะสมบารมีและมีพลังขึ้นด้วย นะคะ ตัวเจ้าชะตาในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยอ่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ มีเกณฑ์ของความเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนตนุลักษ์กุมลัคนาตัวเอง นะคะ แอนมองว่า ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถึงจะรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบในอะไรต่างๆอย่าง ยืนกระต่ายขาเดียวยืนอยู่คนเดียวไม่มีคนมาช่วยแชร์ความรู้สึกอะไรเนี่ย ลัคนาราศีมีนก็ไม่ได้พ่ายนะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ย เป็นเจ้าเรือนอริเขาจะไปเจอกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะ และมีลักษณะเป็นคู่สมพลแต่มันดันมาส่งผลดีให้เจ้าตา เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าคุณสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับใครสักคนที่แอดพูดไปในระยะเวลานี้ได้อยู่เหมือนกัน นะ คลี่คลายได้ นะคะ สหัสชาของคุณมันเป็นมหาอุดอะ เพราะฉะนั้นมันหนักหนาแต่มันมีทางออก นะคะ อะไรก็ตามที่ชาวลัคนาราศีมีนเกิดปัญหา แอดไม่อยากให้หลบนะคะ อยากให้เผชิญหน้า อยากให้จัดเลย แต่ไม่ใช่ไปฟัดกับเขา ต้องบอกว่าอยากให้แก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าลุยไปเลยนะคะ ไม่หลบหลีก เป็นหนี้ไม่หลบหลีกนะ ชะลอหนี้ไม่หลบหลีก ปรับโครงสร้างหนี้ไม่หลบหลีกนะ ลุยเดินหน้าแก้ปัญหาทีละเปราะ ก็จะส่งผลในทิศทางที่ มันมีพลังมากขึ้น มันมีทิศทางที่ดีมากขึ้น มันมีการแก้ปัญหาที่มากขึ้น ลักษณะของดาวอริที่กุมลักษ์อ่ะ มันหมายถึงว่าคุณอยู่เฉยๆ คุณก็ต้องมี เข้ามาเอง อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแอนมองว่า ระยะเวลาเนี้ยทำอะไร ทำให้ถูกทิศถูกทางเพื่อป้องกันการถูกโจมตี นะ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา แล้วเจ้าชะตาจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในศัตรูที่แอดบอกไป คือต่อให้คุณไม่ไปทำอะไรอ่ะ คนไม่เข้าตามันก็มีปัญหาอยู่อย่างนั้นเอง หรือบางคนมันมีปัญหาเพราะอะไร มันมีปัญหาเพราะ ดาวเจ้าเรือนสุภะมันถอยหลังมาในเรือนสหัสพระสุภะแปลว่ากฎหมายเหมือนกัน อยู่ดีๆเรื่องนี้มันไม่ควรจะเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องขึ้นมานะคะ ทีนี้เจ้าชะตาบอกว่าเอาแล้วอย่างนี้แล้วมันจะ แก้ไขปัญหาไปได้ไหมแอดนะคะ มันถอยหลังอยู่ในเรือนพันธุ ก็ความมั่นคงของคุณนั่นแหละ ที่จะจัดการหรือแก้ไขปัญหานี้ให้มันสิ้นไปได้ การตั้งสติของคุณ หรือแบ็คของคุณ หรือครอบครัวของคุณค่ะ นะ ดาวพระพุธของคุณเนี่ย มีลักษณะของการเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ แสดงว่าผู้ใหญ่ของคุณก็มีเพียงแต่ว่าเขาช่วยอยู่เบื้องหลัง เขาไม่ได้ช่วยคุณข้างหน้า เขาดูแลอยู่เบื้องหลัง นะคะ เพราะฉะนั้นลัคนาราศีมีน คือเราอยู่เฉยๆ มีปัญหา ทำหน้าที่ของเรามีปัญหา เราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป อย่าหลบ อย่าหลบ แต่ว่าไม่ใช่ว่าปะทะนะ แก้ปัญหาด้วยสติปัญญานะคะ แล้วก็ความเป็นอุจจาวิราชของดาวพระอาทิตย์เนี่ย แอดไม่เชื่อว่าจะส่งผลเสียให้กับชาวลัคนาราศีมีนอย่างเดียว ดาวอุจจาวิราชกุมลักษ์ย่อมบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนเป็นผู้มีเกียรตินะคะ เมื่อมีอุปสรรคแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาและทำให้มันผ่านพ้นไปได้ แน่นอนเมื่อปัญหาผ่าน เมื่อปัญหาผ่านคุณจะเจริญในเรื่องของหน้าที่การงาน ดาวพระอาทิตย์กุมลักษณ์อยู่ในราศีมีนนะคะ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่สามารถที่จะประนีประนอมเจรจานะคะ หรือจูงใจให้กับคนที่ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามเป็นศัตรูหรือเป็นอะไรเนี่ย เข้ามาสนใจในบทสนทนาและเข้ามาอยู่ในเกมของคุณได้นะ คุณเป็นคนที่พูดและเจรจาอย่างนั้นได้ เพราะว่าคุณมีดาวคู่สมพลอยู่ในเรือนตนุรักษ์กุมลักษณ์อยู่ ลัคนาราศีมีน แอดบอกแบบนี้นะ คุณสังเกตดาวคุณนะ ดาวหนึ่ง ดาวแปด ดาวหก หนึ่ง คือเจ้าเรือนอรินะคะ แปด คือเจ้าเรือนวินาศ หก คือเจ้าเรือนมรณะ หนึ่ง เป็นอุจจาวิราชคือกำลังขึ้นสู่พลังงานสูงสุด หก เป็นมหาอุดคือสูงสุดของดาวหกและ แปด เนี่ยอยู่ในศีลในธรรม เพราะอยู่ในเรือนที่ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของดาวแบบนี้ถามว่าเหนื่อยไหม คุณคิดดูอริวินาศมรณะกุมลัคนาตัวเอง ถึงลัคนาตัวเองมันต้องมีเรื่องเหน็ดเหนื่อย หนักหนา มีเรื่องที่รู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนี้มันหนัก แต่ถามแอดว่ามันแก้ไขได้ไหม ต้องบอกว่ามันแก้ไขได้ คือมันมีลักษณะของการมีศัตรูคู่แข่ง มีคนที่มาเบียดเบียนบีทา มีคนที่มีอำนาจบารมีพยายามจะทำอะไรคุณคือ แล้วคุณน่ะอยู่เฉยๆ พักองศาอยู่ในเรือนสหัชชะ อ่ะไม่พักละมนละอยู่ในลักษณะสะสมพลังงานบารมี ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับใคร อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่นิ่งๆ นะคะ ไม่อยากวุ่นวายอะไรกับใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมองว่าสิ่งที่เจ้าชะตาสมมุติว่าปัญหาต่างๆในช่วงระยะเวลานี้เกิดขึ้น บางครั้งมันเป็นเรื่องเดิมเรื่องเก่าที่เกิดจากการกระทำของเราทำให้เราเกิดความยากลำบาก และช่วงนี้มีอุปสรรค ทำให้ต้องเนี่ยช่วงเนี้ยต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ เจ้าชะตาบางคนเนี่ยวินาศกุมลัคนา ดาวราหูกุมลัคนาอยู่อย่างเงี้ย มีความลับบางอย่างที่มันพูดไม่ได้ นะคะ มันมีจังหวะที่ช่วงเนี้ยอาจจะมีคดีความ อาจจะมีเรื่องที่ต้องไปปรับความเข้าใจกันที่ศาล หรือมีเรื่องที่ต้องจัดการ ดาวพระราหูอยู่ในเรือนนี้ปุ๊บ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระฤหัสเจ้าเรือนตนุรักษ์ไปอยู่ในเรือนสหัชชะ ในลักษณะที่เริ่มมีพลัง และท้ายที่สุดพระศุกร์วนกลับมาอยู่ในเรือนนี้เป็นมหาอุด แสดงว่าคดีความมีเรื่องของการเคลียร์กันได้ แต่มีเรื่องวุ่นวายไหม ก็ต้องมีถ้าเกิดขึ้นลงขึ้นศาลมันต้องมีแน่นอนนะคะ มีเหนื่อยแต่สุดท้ายแก้ไขปัญหาไปได้ เพราะฉะนั้นมีเนี่ยมันมีเกณฑ์ของทุกขลาภ จัดการแล้วจึงได้โชคลาภ จัดการแล้วจึงได้ชื่อเสียง ต้องต่อสู้ดิ้นรนเสมอในเดือนเกิดของตัวเองนะคะ และจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่เบื้องหลังนะคะ และบางคนถ้าไปทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องวินาศสินเชื่อ อาริมีศัตรูนะคะ มรณะเจ็บไข้ได้ป่วย ไอ้พวกเนี้ยแอดถือว่าก็เข้าเกณฑ์ของการเคลียร์อะไรบางอย่าง และส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาได้ ที่สำคัญที่สุดที่อยากเตือนให้ระมัดระวัง พอพระอาทิตย์เข้าปุ๊บ สิบสี่ มีนา สิ่งที่ต้องระวังคือระวังความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของตนเองนะคะ และ ช่วงระยะเวลาเนี้ย มันนั่งอยู่ดีๆ มันมีคนไม่ชอบ มันมีคนมาส่งบัตรสนเท่ห์ มันมีคนมานินทาว่าร้าย อย่าไปสนใจ ทำหน้าที่ของเราไปนะคะ จังหวะนี้บางคนไม่เกิดเกณฑ์นี้ ไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูกลงขึ้นลงขึ้นศาล ไม่ได้ถูกเกลียดชัง ไม่ได้ถูกนินทาว่าร้าย แต่ปรากฏว่ามีเรื่องของการโยกย้าย มีเรื่องของการไปต่างประเทศนะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนที่หลับที่นอนนะ ไปตรงนั้นตรงนี้ลำบากบ้างสบายบ้าง แล้วแต่ดาวตั้งรับนะคะ ในจังหวะนี้เราวัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินใช้หนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องของหนี้เข้าไปประนีประนอมเข้าไปพูดคุย ไม่งั้นเกณฑ์มันจะเสียหายกับตัวเองนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแอดก็ยังมองว่าลัคนาราศีมีนแก้ปัญหาและประคับประคองทั้งเรื่องเงินเรื่องตัวเองไปได้นะคะ ทุกเรื่องมีนเชื่อแอดเถอะว่าช่วงเนี้ยมันต้องเผชิญหน้า เพราะมันมาขนาดนี้แล้วมรณะเป็นมหาอุดนะคะ อาริเป็นอุจจาวิราช เพราะนั้นมันต้อง มันไม่ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ความหมายของตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ มันหมายถึงการไปเจรจาประสานประโยชน์ ไปจัดการแบบประนีประนอม นะคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเขามีตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่า เขาจัดการเขากลั่นแกล้งหรือเขาทำอะไรคุณได้ แต่อาจจะบอกว่าด้วยดวงคุณลักษณะเนี่ยนะ เขาทำอะไรคุณไม่ง่าย คุณก็มีแบ็ค คุณก็มีพื้นหลัง คุณก็มีคนที่ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะ แอดว่าเนี่ย คุณไม่ได้หัวเดียวกระเทียมรีบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระพุธถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมนะคะ พุธในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย อยู่กุมลักษณ์อยู่ พุธกุมลักษณ์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลัคนาและราศีมีนเนี่ย ดาวพระพุธของคุณเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ นะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนวินาศ แอดมองว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์เดินทางไกล เออ มีเกณฑ์เดินทางไกลมากกว่าในจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ ชาวลัคนาราศีมีนน่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ของการที่แบบ ต้องระวัง ในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่า คำพูด คำพูดพาให้ พาให้ทำงานผิดพลาด แล้วก็คำพูดทำให้ชีวิตพลิกผัน นะคะ และบางครั้งให้ระวังเกณฑ์ของการเดือดร้อนจากเพื่อนต่างเพศคนร่วมงานต่างเพศหัวคนที่มีปัญหากับเราและเป็นคนต่างเพศเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เราคุ้นเคยรักใคร่ไว้ใจคนรักคู่ครองคนสนิทคนใกล้ชิด นำความเสียหายมาให้นะคะ ไม่ว่าจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องอบายมุขหรือเกี่ยวพันกับเรื่องวุ่นวายอะไรกันต่างๆอ่ะอาจจะมีเกณฑ์ของการจะต้อง ต้องปรับต้องจัดการต้องคาดโทษหรือต้องอะไรสักอย่างคือมีเกณฑ์ที่แบบว่าอ่ะ คือทำไมแอดบอกว่าต้องต้องปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าอะไร ดาวลาภะหรือดาวพระเสาร์ตั้งรับอ่ะอันนี้คือมีความเป็นเกษตร นะคะมีความมั่นคงมันจะไม่ถึงกับเลิกลาหย่าร้างแต่มันเป็นเรื่องของการประสานวาจานั่งพูดนั่งคุยจับเข่าคุยกันละ และดาวพระพุธของคุณนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีมันไม่ใช่แค่คู่ครองหุ้นส่วนคนรักเท่านั้นปัตตานียังแปลว่าศัตรูเพราะฉะนั้นเกมพลิกเหมือนกันตอนที่พระพุธถอยหลังคือแอดบอกว่าสิบสี่ดาวพระอาทิตย์เข้าอาจจะมีปัญหาวิ่งเข้ามาใส่คุณแต่สิบหกพระพุธถอยหลังถอยหลังกลับเป็นประโยชน์ของเจ้าตา ใครคิดการร้ายใส่คุณพินาศย่อยยับ ไปเอง ศัตรูเป็นวินาศอุปสรรคเป็นวินาศทำกิจการใดๆหรือมีเรื่องมีราวใดๆเกิดเรื่องของความ ได้รับชัยชนะ ทำงานราบรื่นปราศจากอุปสรรคปราศจากบุคคล ใดๆที่จะขัดขวางคุณได้สำเร็จไม่ว่าเหตุใดเหตุหนึ่งก็จะเกิดกับอีกฝ่ายหนึ่ง แพทย์บอกแล้วว่าวินาศทับตูก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดาวพระพุธเป็นดาวปัตตานีปัตตานีไม่ใช่แค่คู่ครองหุ้นส่วนคนรักในลักษณะแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคนรักคู่ชีวิตคู่อะไรเงี้ยอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้แต่เมื่อแปลปัตตานีเป็นศัตรูเมื่อไหร่ ก็ถึงบอกว่าใครคิดเป็นศัตรูจะต้องพินาศย่อยยับไป เพราะฉะนั้นลัคนาราศีมีนไม่ต้องทำอะไรแม้กระทั่งสะใจก็ไม่ต้องทำหน้าที่ของเราไปในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็เขาอยากจะเป็นยังไงจะไปยังไงอะไรแบบไหน ปล่อยเขาไปเลยอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพียงแต่อาจจะต้องระมัดระวังคนรักคู่ครองหุ้นส่วนเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรยังไงแต่ถ้าในส่วนนี้ไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะไปแจ็คพอตที่ศัตรูเพราะแอดบอกว่าระยะเวลานี้ลัคนาราศีมีนรู้สึกว่ามีเรื่องเยอะมีอุปสรรคเยอะมีปัญหาเยอะเพราะมันกุมลัคนาเลย หลังจากนั้นนะคะ พระเกศเนี่ยเข้าสู่ภพเรือน อรินะคะ อริ เกตเข้าอริอริป่วนอีกเพราะแอดบอกแล้วว่าเกตเข้าเรือนไหน เรือนนั้นป่วนแล้วอริก็แปลว่าอะไรอุปสรรคเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระเกตมาทำไมฮะพระเกตมาช่วยอุดอริ คุณอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นมาอย่างที่แอดบอกว่าให้ต้องให้ระมัดระวัง และแอดบอกเลยว่าการที่พระเกศอยู่ในเรือนอริเพราะพระเกศรู้ว่าคุณมีคนคอยปัดแข้งปัดขากลั่นแกล้งอิจฉาริษยาเนี่ย นะคะ ศัตรูมีฐานะมันคล้ายๆกับดาวหนึ่งดาวแปดดาวหกเลยเห็นไหม ดาวมันออกมาแบบเนี้ยว่าเนี่ย เป็นเดือนเกิดที่มีคนคอยอิจฉาริษยาจริงๆ แต่ เกตเนี่ยจะสร้างความเชื่อมั่นแล้วเกตจะบุกบั่นฟันฝ่า เกตเนี่ยบ้าพลังแอดจะบอกเจ้าตาการที่เกตอยู่ในเรือนอาริและดาวเจ้าเรือนอาริ นะคะ ไปเป็นอุจจาวิราชอยู่ในเรือนตนุรักษ์ แสดงว่าต้องเผชิญเห็นไหมแอดบอกตั้งแต่ต้นคลิปต้องเผชิญ อุปสรรคศัตรู ยิ่งมีตัวอิจฉาจะยิ่งพิสูจน์ตัวเอง ยิ่งมีศัตรูยิ่งมีกำลังวังชา ยิ่งมีปัญหายิ่งบุกเบิกเปิดตลาดใหม่เส้นทางใหม่ทิศทางใหม่เกิดขึ้นมีความก้าวหน้ามีความยิ่งใหญ่สติปัญญามาเต็ม นะคะก็บอกแล้วว่าอุดมา เกตมาอุดศัตรูเพราะลักษณะนี้คือศัตรูเยอะละ โอ้โห ก็แอดบอกคุณว่าไง อริมรณะวินาศชุมนุมอยู่ในเรือนตัวเองอะ ไม่ต้องรู้จักโหราศาสตร์อะคุณว่าดวงคุณน่ะ มันพากันมาแบบมาลุมมาตุ้มลุมรักแมรี่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นราศีนี้นะ ฟังแอดแล้วอย่าได้วิตกกังวล แต่ต้องมีกำลังวังชาในการฟันฝ่าอุปสรรคแม้เกตจะมาในปลายเดือนเลยแต่คุณวอร์มรอไว้เลย วอร์มพระเกตรอ นะคะ แม้ได้รับแรงกดดันและความเครียดจากเรื่องใดๆมาตั้งแต่วันที่สิบสี่ก็ตาม แอดบอกเลยว่าพระเกตในวันที่ยี่สิบแปดจะช่วยเปิดทางให้คุณจัดการแก้ไขปัญหาเห็นทางไปใกล้ทางออกอุปสรรคเรื่องไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงจะบรรเทาตัดผ่านพ้นผ่านไปได้ด้วยดี อย่างแน่นอน สามารถทำงานทำการได้ราบรื่นปราศจากอุปสรรคและมีบุคคลใดๆที่จะสามารถขัดขวางคุณได้ ถ้าจะมีเรื่องระวัง ระยะเวลาเนี้ย ระวังคนสนิทคนใกล้ชิดนำเรื่องนำความวุ่นวายมาให้ก็พอ นะคะ เจ้าชะตาเนี่ย ดาวพระเกตอยู่ในเรือนเนี้ย ถ้าแอดจะบอกเพิ่มสำหรับชาวมีนน่ะ ช่วงนี้ใช้สติปัญญาให้มากกว่าอารมณ์และความรู้สึก นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการทำงานที่จะต้องไปสัมผัสกับ คนที่เป็น อริของคุณ อย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนเป็นตำรวจคุณก็ต้องเจอโจรบ่อยมาก ถ้าคุณเป็นทนายคุณจะต้องเจอฝั่งตรงข้าม ถ้าคุณเป็นทหารตำรวจคุณก็จะต้องเจอคนที่คุณจะต้องไปตามจับน่ะถ้าคุณเป็นหมอพยาบาลระยะเวลานี้คุณก็งานเข้ารัวๆ และถ้าคุณเป็นคนทำงานทั่วไปหรือนักเรียนนักศึกษาระยะเวลานี้มีเรื่องสอบแข่งขันชิงทุน นะคะ มีปัญหา ถ้าคุณมีปัญหาให้ต้องแก้อยู่เสมอ เกตมาถูกทางแล้วนะคะ อืม เกตมาถูกทางแล้วคือดันให้คุณมีพลัง ในการจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไปจนประสบความสำเร็จเหมือนแอดบอกอะ สุดท้ายแล้วอะ เจ้าตาต้องเผชิญแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า แม้ว่าไอ้คนคอยปัดแข้งปัดขามันจะยังอยู่ ขอให้มุ่งมั่นอย่าเหน็ดเหนื่อยนะ เออมันห้ามกันไม่ได้เนาะ ถ้าจะเหนื่อย เหนื่อยแต่อย่าท้อนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าดาวครบแล้วนะคะ แอดจะตามดาวแค่ดาวที่ขยับนะคะ เจ้าชะตาเรามาดูดาวที่ครบแล้ว แล้วมาดูว่าตัวตน ตัวตนในช่วงนี้รู้สึกมีพลังมากขึ้น แต่ด้วยความตนุสหัสชะมีพลังมากขึ้น แต่ว่าระยะเวลานี้เดินทางบ่อย เจรจาบ่อย ทำสัญญาบ่อยนะคะ แต่ทำงานแบบเหมือนช่วยเหลือบุคคลอื่นบ่อย สังคมสงเคราะห์มากระยะเวลานี้นะคะ ตัวเจ้าตาก็ธุรกิจการค้าสื่อสารโทรศัพท์ต่างๆในช่วงนี้ก็เกิดการพัฒนา บางคนอาจจะได้โทรศัพท์ใหม่ หรือไปซ่อมโทรศัพท์มาแล้ว โอ๊ย มันดีกว่าเดิม หรือรู้จักไอ้โทรศัพท์หรือเครื่องมือที่ตัวเองใช้มากขึ้นกว่าเดิม ว่า โอ๊ย มันทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ คือมันพัฒนาขึ้นนะคะ จังหวะนี้นี่ต้องบอกว่า เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการ อ่ะ ได้เพื่อนฝูง support นะคะ ได้เพื่อนฝูง support พึ่งพาเพื่อนมี แล้ว แล้วสหัชชะแปลว่าสติปัญญานะคะ คือต้องบอกว่าดาวศุกร์อ่ะ เขาไม่ใช่มรณะดวงเดียวนะ เขาเป็นสหัชชะด้วย สหัชชะผ่องใส สติปัญญาผ่องใส มองเห็นเส้นทางในการแก้ไขปัญหาชัดเจน ตัวเจ้าชะตาในระยะเวลานี้การหาเงินหาทองความสัมพันธ์กับเพื่อน connection ต่างๆแบบดีหมด ยกเว้นเจ้าเรือนสหัชชะของคุณช่วงนี้เป็นกาลกินีกุมรักคุณเอ้ยมันก็เหนื่อยหน่อยนะคะ มันมีโอกาสจะสูญเสียทรัพย์สิน ในส่วนของพระศุกร์ถ้าเกิดเป็นมร- มรณะนะคะ แล้วมีลักษณะกุมลักแต่ว่าเป็นอุจจาวิราชก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ของการเนี่ยช่วงนี้ได้ของสวยของงามเงินทองจากคู่ครองจากหุ้นส่วนจากเพศตรงข้าม แต่มีเกณฑ์เดินทางอยู่ตลอดเวลาทั้งไกลไกลอยู่ไม่ติดที่ เนี่ยประมาณนี้ทำงงทำงาน โอ้โหเดินทาง โอ้โหนะคะ สะบัดเลยเดินทางเดินทางจริงๆนะคะระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ของการได้มรดกนะคะ ไม่ว่าจะจากผู้ที่อยู่หรือผู้ที่จากไป บางคนได้รับโดยเสน่หาจากคู่ครองคนรัก อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยตัวตนระยะเวลานี้ก็จะมีมีเรื่องอย่างนี้ แล้วก็จะมีลักษณะของการแบบ อ่ะ ระวังเรื่องเจ็บ ระวังเรื่องป่วย ระวังเดินทางไกล ระวังอ่ะ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวในปัญหาต่างๆที่เข้ามา ก็ต้อง ก็ต้องระมัดระวัง แต่แอดมองว่าสติปัญญาความรู้ความสามารถช่วงนี้มันโอ้โห สดใสไบรท์สุดๆนะคะ ในเรื่องการเงินการงานของชาวลัคนาราศีมีนอย่างที่แอดบอกตอนกระจายดาวอะนะคะ ตอนกระทบดาวต่างๆเนี่ย ก็อยู่ที่สามารถที่จะหมุนเงินไปได้ จัดการไปได้ เอาตรงนี้ไปโปะตรงนั้นไปแปะตรงนั้นคือรอดไปได้นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือคู่ครองคนรักหุ้นส่วน support สุดๆ ในเดือนมีนาคมนะคะ มรดกตกทอดอาจจะมาแต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบต้องเป็นปัญหาก่อนนึกออกไหมคะ เขาเรียกทุกขลาภนะคะ เจ้าชะตาในระยะเวลานี้แอดบอกแบบนี้นะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยมันเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนตนุรักษ์ ร่วมกับดาวอาริ ร่วมกับดาววินาศ มาพูดเรื่องความรักเนี่ย แอดก็ต้องบอกความรักความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังไปเจอคนที่มีคู่ คู่ไม่เท่าไหร่ระวังคู่เป็น อ่ะ คู่ของเพื่อนสนิทมิตรสหาย คุณอ่านเรื่องนั้นไหม อ่านเรื่องที่แต่งงานแล้ว แต่งงานไม่กี่วันเจ้าสาวก็ไปอยู่กับญาติตัวเอง สหัชชะแปลว่าพี่ชายน้องชายก็ได้ รู้ระแคะระคายแล้วแต่ก็ยอมเขา เขาบอกไม่มีอะไรก็เชื่อ ยอมตั้งแต่แรก ยอมเชื่อตั้งแต่แรก รู้ว่ามีปัญหามีคนมาบอกมากมาย ผู้หญิงจะแต่งงานก็แต่งด้วย ยอมแต่งไปอีก แอดก็ไม่เข้าใจผู้หญิงคนนี้นะ เป็นชู้กับพี่ชายน้องชายเขาไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือน้อง แต่ไปแต่งกับผู้ชายทำไมให้เขาเสียค่าแต่ง <laughs> แอดยังไปคอมเมนต์เลยว่ามันฟ้องได้ อายุความมันยังไม่หมดนะคะ ในกรณีที่หลอกให้แต่งงานแล้วเลิกลากันไปต่อให้หย่าไปแล้วนะ ถ้ามันอยู่ในระยะกี่ปีไม่รู้แอดจำไม่ได้นะคะ เคยดูทนายแก้วในโหนกระแสบอกว่าอายุความมันยังไม่หมดนะ แม้จะหย่ากันไปแล้วก็ตามมันฟ้องย้อนหลังได้ทั้งชู้ ทั้งสามีหรือภรรยาคุณนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอย่าทำนะ ดาวศุกร์กุมลักษณ์เนี่ยมันมากับความเร่าร้อน เสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นบางทีก็ไปสนใจในคนมีคู่ครองก็มีนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ๊ะ แอดพูดเรื่องการงานไปหรือยัง อ๋อ นะ ลัคนาราศีมีนเนี่ยกลับมาที่การงานนิดนึงก็คือช่วงระยะเวลานี้การงานสำหรับแอดมองว่ากำลังอยู่ในช่วงตั้งหลัก แล้วกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างดีเลย ทุกช่วงระยะเวลานี้มันเป็นการเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆของคุณน่ะนะคะ การงานมีเรื่องของการเดินทางบ่อย มีเรื่องของการทำสัญญาบ่อย มีเรื่องของการจัดการบ่อย เออ มันออกแนวสูงสุดนะ เจ้าตาเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าเรื่องของผลการงานนี่ดีนะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเป็นเซลล์ก็จัดการได้ทุกงานขายอะ ต่อให้มีปัญหาในเรื่องที่แอดบอกอะ ในช่วงในเรื่องการงานคนอิจฉาริษยาหรือมีปัญหาอะไรผ่านพ้นไปได้นะคะ มันมีทางออก ทีนี้อาจจะบอกแบบนี้นะ ลัคนาราศีมีน เมื่อกี้เราพูดเรื่องคนรักที่เป็น คนรักไม่ว่าจะเป็นโสดหรือมีคู่ครองก็ตามระวังไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะคะไอ้เรื่องคนเก่ากลับมาโอ้โหมันมาอยู่แล้วแหละมรณะทับรักขนาดนี้มรณะเป็นพระศุกร์มหาอุดคนเก่ากลับมาเปิดท่าให้ด้วยอยู่ที่ว่าคุณจะเอาไหม ถ้ามันเคยจบกันแล้วไม่ดี เคยอ่านเรื่องนั้นไหมคะถ้าคุณหลงป่าคุณทำสัญลักษณ์ไว้ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งคุณกลับมาเจอต้นไม้ต้นเดิมแสดงว่าคุณหลงทางละมันยังหาทางออกไม่เจอนะมันต้องเจอต้นใหม่ หนังสือเล่มเก่าเปิดไปก็จบเหมือนเดิม จะมีกี่คนที่สามารถปรับหนังสือ ให้มันเปลี่ยนไปได้นะคะ แต่มันเป็นมหาอุดมีเกณฑ์กลับไปคบกับคนเก่าสูงเหมือนกันนะ แต่อย่างว่าแหละมันมีดาวราหูนะคะมันมีดาวลุ่มหลง คนเก่าอาจกลับมาอาจคบกันในแบบ หลบซ่อน ไม่เปิดเผยในส่วนคนมีคู่ที่แบบปกติธรรมดากันนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์ของการ ไปเที่ยวกันทางไกล support กันพูดคุยกัน แล้วก็ แก้ปัญหาไปด้วยกันจัดการปัญหาไปด้วยกัน ก็ถือว่าถือว่า ดาวลาภะประสานประโยชน์ดีคือดาวพระเสาร์ประสานประโยชน์ให้เจ้าชะตาค่อนข้างดีนะคะ สำหรับสุขภาพนะระบบทางเดินหายใจดาวพุธนะคะปวดขาปวดแข้งปวดเข่าปวดข้อบ่าหลังออฟฟิศซินโดรม นะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ระวังตัวเองเนี่ยแหละค่ะการทำงานหนักเกินไป นะคะการลุยเกินไปการเครียดเกินไปในระยะเวลานี้แล้วก็มรณะอริวินาศทับลักษณ์เนี่ย โรคภัยเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแลตัวเองดีๆกินยาให้ครบนะยาแก้อักเสบแก้อักเสบหมอให้มากินให้จบ ครบที่เดียว นะจะได้จะได้จัดการปัญหาเก่าๆสุขภาพเก่าๆเนี่ยไป นะคะช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมีนระวังในเรื่องของอารมณ์ระหว่างคุณกับคนในบ้านด้วยนะคะ อืมคำพูดคำจาอะไรเงี้ยถนอมน้ำใจกันคนในบ้านไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยานะอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยไปถอยหลัง อยู่ในเรือนพันธุหรือไม่ช่วงนี้ก็พ่อกับแม่ก็ขัดแย้งกันอะไรแบบนี้ค่ะคุณอาจจะต้องเป็นคนกลางประคับประคองนะคะคือเรื่องมันสำมะเลเฮฮาไหลมาหาชาวราศีมีนเนาะเมื่อกี้พูดมังกรหรือเปล่าถ้าแอดพูดราศีผิดเนี่ยขอให้ยึดตรงนี้ นะคะช่วงนี้แอดก็พุธดับ นะยิ่งคือพุธแอดเนี่ยอยู่ใน อยู่ในทุสถานภพภพร้ายเวลาที่พระพุธเดินไม่ดีถอยลงถอยหลังเนี่ยคุณจะสังเกตว่าไม่ว่าแอดจะตั้งสติเพียงใดพูดช้าเพียงใดแอดจะมีพูดผิด อยู่เสมอก็ต้องกราบขออภัยตรงนี้นะคะที่บางครั้งอาจจะทำให้สับสนแต่ถ้าเป็นแฟนช่องกันมาก็จะรู้ว่า ราศีอะไรดูตรงนี้ <laughs> ดูตรงนี้พยายามดูนะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับการ support ไม่ว่าจะสมัครสมาชิกแชร์คลิปส่ง Super Thanks มาเลี้ยงกาแฟกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ